สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้มาแกงกล้วยดิบ กับไก่ นะแกงเขาเรียกว่าแกงเราจะใช้เครื่องแกงไอ้ <coughs> คั่วพริกสด นะ แกงใส่กะทิอร่อยนะ <coughs> แกงคั่วพริกสด เครื่องปรุงก็มีเครื่องแกงคั่วพริกสดแล้วกะปิ กะทิ กล้วย มีไก่เนี่ยกล้วยนี่อันนี้ปอกมาครึ่งแล้วกล้วยดิบเนี่ย เดี๋ยวจะปอกให้ดูนะ
กล้วยนี้เราใช้ดิบเลยใช่ไหม
ใช้กล้วยดิบๆเลย เนี่ยเราลอกเปลือกก่อน ก่อนที่จะทำกินต้องลอกเปลือกทิ้งก่อน แต่ถ้าเราไม่ลอกเองนะตลาดก็มีขายนะก็ปอกเปลือกแล้วสำเร็จรูปมี เยอะเดี๋ยวนี้ นี่พอดีกล้วยที่บ้านมันอยู่มีอยู่แล้วนะ จี้เพ็กก็ใช้นิดหน่อยนึง มะนาว บีบใส่ไปหน่อยนึง เนี่ยในน้ำบีบมะนาวใส่ อย่าให้มันดำ
บางคนก็บอกว่าขูดขูดก็ได้นะเปลือก
ถ้าจะขูดไอ้ นี่มันคนละต้นกันนะต้นนี้ดีต้นนี้ไม่มีเม็ดไอ้ต้นนี้มีเม็ดต้นนี้เมื่อกี้ผ่ามาแล้วมีเม็ดต้นนี้ดีต้นนี้ไม่มีเม็ด หนุ่มมันบอกว่าให้ขูดขูดนี่มันไม่นั่นน่ะเปลือกมันจะหนาอยู่จะกินแล้วมันจะเหนียว
อันนี้แกงคั่วพริกสดนะ
แกงคั่วพริกสดอร่อยนะ ใส่ลูกกล้วย ใส่กล้วยแก่กล้วยดิบ
สั่งมาได้นะครับใครสนใจ
อร่อยมากเลยแกงพริกก็ได้แกงไง
แกงคั่วกะทิก็ได้
แกงคั่วกะทิยังอร่อยอยู่
ทำคั่วกลิ้งก็อร่อยนะอันเนี้ย
ใช่ใช่มันหอมไปหมด ซื้อไปไว้สักกระป๋องกินได้หมดแกงกะทิ ก็ได้คั่วกลิ้งก็ได้แกงไตปลาก็ได้บางคนเขาชอบนะ มันรสจัดๆดีอะ แกงคั่วพริกสดนะพอเรากินยังเหลืออยู่เนี่ยยังเหลืออยู่ใส่ตู้เย็นไว้มันก็ไม่เสียนะคะ กินได้ต่อๆกันอีก ไก่1 กิโลประมาณเอาสัก2 ช้อนแกง เครื่อง2 ช้อนนี่ก็หรูแล้ว นะไก่1 กิโลต่อเครื่อง2 ช้อน ถ้าสมมุติว่าถ้าใครชอบรสจัดๆให้เผ็ดมากก็เพิ่มได้นะเครื่องนะใส่เข้าไปเยอะก็ได้
อีกนิดก็ได้นะลูกว่า
ฮะ
น้อยไปนิด
กลัวจะไม่ถึงเครื่องอ่ะ
เออ ไก่เยอะอยู่นะไก่ด้วยกล้วย
เอา ไก่ 1 กิโลเอาเพิ่มมาสักครึ่งช้อนก่อน
ประมาณ2 ขีดครึ่ง
2 ขีด นี่กะปิก็อย่างดีของโกหนุ่มสั่งมาได้นะคะ กะปิ1 ช้อนปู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 น1 ช้อนปูนปูน ไปที่ครัวเราอ่ะตามมา
นี่ถังที่เราใช้อยู่ประมาณ 250 ml อันนี้บีบมาสักครึ่งหนึ่งทำเป็นหาง
ทำเป็นหางก่อน
สไตล์ที่เพกจะไม่ทำให้มันแตกมันนะ
แต่มันมากกินไม่อร่อยนะ อันนี้เราใส่เลยใส่เครื่องไปเลย ไปผัดกับหางก่อน สมัยก่อนภูเก็ตได้ต้องให้แตกมันอร่อยน้ำจีน้ำยาเดี๋ยวนี้ก็กินแบบ ไม่ให้แตกมันหมดแล้วตำเครื่องแตกมันมันเลี่ยน น้ำหน่อยนึงก่อน วันนี้เราต้องใส่ลูกกล้วยก่อนนะลูกกล้วยมันแข็ง นี่ลูกกล้วยตอนเงินมา ไอ้กล้วยสุกสัก 10% ก่อนเราใส่ไก่ไก่นี่มันสุกเร็ว
สำหรับคนที่นึกรสชาติกล้วยไม่ออกก็มันคล้ายๆมันนะกินเวลาเรากินเข้าไปแล้วคล้ายๆหัวมันนะ
แต่มันเปื่อยช้ำกันนะกล้วย เริ่มได้ที่แล้ว เนี่ยกล้วยเริ่มจิกลงแล้วนี่
นี่ลงไก่ได้เลยนะ
เอาลงไก่ ลงไก่
น้ำหน่อยก็ได้ไหมมันเผ็ด อย่าน้ำบุกผิดเลย ได้ราดน้ำแกงหน่อย
ค่อยๆเติมนะแต่เดี๋ยวจะยกค่อยๆเอาใส่หัวกะทิอีกทีก่อน น้ำตาลทราย
ตัดน้ำตาล
ตัดน้ำตาล
ช้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่งชูรสครึ่งช้อน
ชูรสนิดหน่อย
ใส่หัวกะทิ
ใส่ใบมะกรูดนิดหน่อย
ขาดเค็มนิด ขาดน้ำปลาสักนิด เกลือนิด
สินค้านะครับก็ยังมีขายเหมือนเดิมนะครับก็มีเครื่องแกงต่างๆนะครับก็มีแกงกะทิแกงส้มแกงคั่วพริกสดแกงเขียวหวานแกงพะแนงและอันอื่นก็จะมีแกงผัดเผ็ดแกงคั่วกลิ้งแกงมัสมั่นแกงไตปลาเครื่องแกงปูเครื่องแกงข้าวหมกไก่ นะครับแล้วก็มีกะปิอย่างดีนะอันนี้ทำน้ำพริกได้แกงได้ผัดได้ทำได้ทั้งหมดเลย นะครับกุ้งแห้งก็จะมีกุ้งแห้งเกรด A นะเกรด A อย่างเดียวก็หนุ่มขายไม่เอาไม่ขายเกรดอื่นมีแบบเดียวเลยเหมือนกับกะปิก็ขายอยู่อันเดียวเลย นะครับแล้วก็จะมีพวกน้ำตาลดอกมะพร้าวน้ำหอม ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำของจันแสงนะครับแล้วก็จะมี เต้าซี่นะครับแล้วก็เส้นหมี่ก็จะมีเส้นหมี่สัวมีฮกเกี้ยนหมี่หุ้นนะครับ แล้วก็ปลาชิงช่างทอดกรอบก็ยังมีอยู่นะครับ ของจี้เพ็ก นะครับก็ยังมีขายเหมือนเดิมนะน้ำชุบคั่วไตปลาแห้งเคยเจี้ยนหมูฮ้อง น้ำไตปลาปรุงสำเร็จนะครับ อันนี้สั่งมาได้เลยน้ำไตปลาปรุงเสร็จก็ราดข้าว ราดขนมจีนกินได้เลยหรือจะไปเติมน้ำเติมผักก็ได้นะ
น่ากินอย่างแรงเลย นี่กล้วยนี่น่ากินมากเลย กินกับลูกต่อ ตอนนี้ตัวนี้แพงมากลูกต่อนะฝักละ10 บาท พอมันแพงแล้วกินอร่อยตอนถูกๆกินไม่ค่อยอร่อย นี่ก็เป็นตอนนี้ได้ราคาอร่อย ฝักละ10 บาท
รสชาติเป็นไงครับ
ไม่ต้องห่วงเลย อร่อยมาก นี่ลูกกล้วย
เผ็ดไหม เครื่องพอดีนะ
กลางๆ ไม่เผ็ดมาก กำลังดี แกงไก่มันเข้ากันดีกว่าแกงหมูนะ
เหงื่อแตกเลยนะ
อร่อยอ่ะ <laughs> สุดยอดเลย แกงไก่กับหยวกกล้วยอย่างนี้อร่อยหยวกกล้วยบ้านๆเนี่ยมาแกงไก่ ไปทางนครทางโน้นก็แกงไก่กับหยวกกล้วยชอบมากไปกินกันไปที่วัดนั้นทำบุญ ย่างทำกินอร่อย โอ้ยกล้วยนี่มันหวานนะอร่อยนะ
กินเหมือนของมันนะ
มันเลยแต่มันลอยกว่ามันแล้ว
เนื้อมันแน่นนะ
มันจะหนึบกว่า กินกับลูกตอพอดีเลย มันไม่เน่านะฝัก10 บาท มันก็คุ้ม ในการกิน ไม่เสียสักเม็ดนึงเลย กินดีกินดี อร่อยมาก อร่อย อร่อยมากเลย
ใครสนใจก็ สั่งพริกแกงไปได้นะ แกงมีพริกแกงก็ทำง่าย มีพริกแกงแล้วจะมีพลัง แกงคั่วพริกสดนะ ทำคั่วกลิ้งทำแกงคั่วกะทิก็ได้ทำถ้าคนชอบเผ็ดนะแนะนำอันนี้เลย สำหรับคนชอบเผ็ดๆถึงภาคใต้แน่นอน
ดูยิบไปกินด้วยกันมันไม่หาย
ถึง
น้ำตาไหลนี่ อร่อยมาก อร่อยจริง คนชอบกินรสจัดๆนะชอบแกงใต้นี่ไอเนี้ยของมันแล้วแถมของแท้ ขนาดแท้เลยเนี่ยรับรอง
เผ็ดแน่นอน
แน่นอนทำตามว่าคลิปนี้ชอบเลยอย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้จี้เพ็กด้วยแล้วก็ยังFC จี้เพ็กและ FC ของคนหนุ่มนะลูกค้าคนหนุ่ม ฝากของคนหนุ่มด้วยสั่งซื้อได้เลยมีทุกอย่างยังมีครบขายอยู่ครบทุกอย่าง ขอขอบคุณลูกค้าคนหนุ่มและขอบคุณ FC ของจี้เพ็กมากบ๊ายบายไปแล้วเผ็ดมาก
บ๊ายบายสวัสดีครับ